ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ด่วนเคลื่อนถึงทะเลจีนใต้ปกคลุมอีสานวันนี้ทำฝนตกหนักถึง 10 ตุลาคมพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงวันพุธที่ 5 ตุลาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาคาดการณ์ในด้านของพื้นที่ฝน รวมถึงสภาพอากาศที่จะเริ่มหนาวเย็นลงนะครับ รวมถึงในด้านของการคาดการณ์ฝนอีก 10 วันล่วงหน้า ฝนฟ้าเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งนะครับก่อนหน้านี้ที่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ทั้งพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกชุกหนาแน่น ฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่เข้ามานะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนอีสานทางตอนบน อากาศแห้งและเย็นจะเริ่มปกคลุมแล้วนะครับ ดังนั้นจึงดันร่องมรสุมให้เคลื่อนต่ำ ผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกและภาคใต้ จึงมีฝนต่อเนื่องและจะมีฝนตกหนัก จากมวลอากาศเย็นที่แผ่ซึมลงมาปกคลุมทางตอนบน ดันร่องมรสุมให้พาดผ่านภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังปานกลาง ดังนั้นคลื่นลมทะเลมีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือขอให้ระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนในช่วงวันที่ 9-10 ตุลาคม และจะมีฝนเพิ่มขึ้นในระยะแรก 10 ตุลาคม จากนั้นฝนจะเริ่มลดลงอย่างชัดเจน จากทิศทางของลมที่จะเปลี่ยนทิศแล้วนะครับ เนื่องจากจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ หรือบริเวณความกดอากาศสูงที่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบน เริ่มแล้วนะครับ ลมเริ่มที่จะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่มมากขึ้น เป็นสัญญาณการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว ช่วงแรกอากาศจะแปรปรวนมีฝนสลับกับอากาศเย็นก่อน เริ่มทางตอนบนก่อนนะครับ ทางพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบน และจะเริ่มมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้านะครับ ส่วนอีสานตอนล่าง กลางตะวันออกยังคงมีฝนได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ต้องเฝ้าระมัดระวังอันตราย จากฝนที่จะตกหนัก ฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังเดิม น้ำท่วมขังสะสมนะครับในช่วงนี้ รวมถึงนะครับ ขอให้ระวังกันอย่างต่อเนื่องไว้ด้วยนะครับในช่วงนี้ ส่วนในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้นะครับ พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ 5 ตุลาคม 2565 บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบน เริ่มมีหมอกเข้ามาแล้วนะครับในบางพื้นที่ รวมถึงอากาศเย็นแผ่วๆเข้ามา จากนะครับในวันนี้ที่มีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระหว่าง 1014 จนถึง 1016 เฮกโซปาสคาลที่แผ่แตะพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนจึงทำให้มีอากาศเย็นเข้ามาแล้วในบางพื้นที่ส่วนยังไม่มีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับเนื่องจากเส้นที่แผ่เข้ามายังไม่มีความต่อเนื่องและนะครับในด้านของ curve ยังไม่โค้งสอดรับกันนะครับในช่วงนี้จึงทำให้มีแค่ลมแผ่วๆเข้ามานะครับยังไม่มีลมกระโชกแรงเข้ามาซึ่งมวลอากาศเย็นที่เข้ามานะครับเป็นการแผ่ซึมเข้ามาและนะครับคาดว่าในช่วงเย็นของวันที่ 9 ตุลาคมจนถึง 12 ตุลาคมจะเริ่มมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่นะครับที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนจากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระหว่าง 1016 จนถึง 1020 เฮกโซปาสคาลที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนและอีสานทางตอนบนโดยเฉพาะนะครับพื้นที่ที่ติดกับสปป.ลาวพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนในบางจังหวัดก่อนนะครับจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ในช่วงประมาณคืนของวันที่ 9 จนถึงเช้าวันที่ 10 ตุลาคมนะครับบางพื้นที่นะครับยังไม่ครอบคลุมซึ่งเส้นบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์จะสวิงตัวขึ้นลงอยู่นะครับในช่วงนี้เนื่องจากเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับดันร่องมรสุมให้เลื่อนต่ำดังนั้นจึงมีฝนเข้ามาได้นะครับในช่วงนี้ในช่วงบ่ายถึงค่ำส่วนในช่วงเช้าเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นและมีหมอกบางๆเข้ามาในตอนเช้าในบางพื้นที่นะครับไม่ทุกพื้นที่ ในด้านของมวลอากาศเย็นนะครับที่จะมาบล็อกอากาศและดันร่องมรสุมให้เคลื่อนต่ำปกคลุมพื้นที่บริเวณภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสาน ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้รวมถึงอ่าวไทยจึงทำให้ภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนมีฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับในช่วงนี้แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ระวังฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในช่วงนี้นะครับ ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่เน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาครและสมุทรสงคราม ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 7% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางเขตบางพื้นที่ เน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ตกหนักบางพื้นที่ บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ตั้งแต่พังงาขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นนะครับขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ภาคเหนือทางตอนบนอีสานทางตอนบน ฝนจะเริ่มลดลงแล้วนะครับในช่วงนี้ จากที่มีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะมาบล็อกอากาศไว้นะครับ รวมถึงในด้านของร่องมรสุมที่เลื่อนต่ำลงมา บวกกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดนำความชื้นเข้าปกคลุม โดยเฉพาะนะครับ พื้นที่ของบริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกและภาคใต้ จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ขอให้ระวังฝนตกหนัก ฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและลมหนาวอีกระลอกหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 10 จนถึง 12 ตุลาคม ขอให้ระวังและรักษาสุขภาพในช่วงนี้ จากอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงเข้ามาบ่อยครั้งนะครับ ส่วนในด้านของพายุในช่วงกลางเดือนนี้ อาจจะมีพายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้พื้นที่ประเทศไทย คาดว่าจะก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ ในช่วงประมาณวันที่ 12 ตุลาคม หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง และจะเคลื่อนตัวมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประจวบเหมาะกันเลยนะครับ พอดีเลย ดังนั้นนะครับในด้านของตัวพายุอาจจะถูกในด้านของลมหนาวทำลายโครงสร้างลงได้นะครับ และจะสลายไปโดยเร็ว ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ขอให้ติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ